โชว์อีกนิดนึง
ง่ายมาก
นี่แล้ววันนี้ก็เป็นเมนูนี้ครับที่เรียกว่า
คาราอะไรนะ อะไรนะคาราเมลอะไรนะ พุดดิ้งคาราเมล
วัตถุดิบตัวแรกก็คือ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
วัตถุดิบตัวแรกน้ำเปล่าแล้วก็น้ำตาล
โอ้
ตัวนี้จะเป็นส่วนที่ทำคาราเมลเยิ้มๆสิ่งที่ต้องใช้นะคะก็จะเป็นเตาซึ่งเราใช้เตาแก๊สบ้านเราได้เลยแล้วก็ไอหม้อเทฟลอนนะคะ
มาดูขั้นตอนการทำครับ
ใส่น้ำตาลลงไป
นี่คือเทคนิคการทำคาราเมลนะฮะ
ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป
โอ้โห โอ้โห
น้ำเปล่าเพียงเล็กน้อย แต่ห้ามคนเพราะถ้าคุณคนน้ำตาลคุณจะเป็นก้อนทันที
ตายแล้ว เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใครทำคาราเมลเราไม่เคยทำได้แสดงว่าคุณทำผิดวิธี อ่ะพอแบบนี้ใช่ไหมคะเรามีหน้าที่แค่นี้เองแค่นี้เลยพี่มาร์ค เรามีหน้าที่เขย่าเขย่าเขย่าให้น้ำมันละลายแค่นี้เอง น้ำมันจะซึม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 ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปคนมัน
ไม่คนด้วย
เพราะถ้าคุณคนผิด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 มหันต์
โดนแล้ว
อ่ะแล้วก็เปิดแก๊สใช่ไหมคะ ใช้ไฟ อ่อน เพราะถ้าคุณใช้ไฟแรงมันจะไหม้เห็นไหม
อ๋อใช้ไฟอ่อนประมาณนี้นะครับ
ใช่ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ตั้งไว้เลยเห็นไหมครูอ่านไม่คนเลยเหรอเนี่ยเห็นไหมพี่มาร์คเมื่อกี้น้ำตาลมันเป็นก้อนใช่ไหมแต่พอเราอ่ะใส่น้ำใช่ไหมเราก็เขย่าเขย่าไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะเริ่มไม่มีน้ำตาลแล้วนะมันจะเริ่มเป็นน้ำแล้วเห็นไหม
โอ้
ได้ไหมได้ไหม
มันแตกต่างกับการทำน้ำเชื่อมนะ
เห็นไหม
เริ่มกัน
ได้แล้วพอสีมันเข้มขึ้นเราเองอะค่ะจะใช้น้ำอุ่นนะ ย้ำอีกครั้งเป็นน้ำอุ่นนะ เพราะว่าถ้าน้ำเย็นมันจะฟู่ เราต้องใช้น้ำอุ่นช้อนแกงก็ได้ช้อนนี้เลยเห็นไหม
ฮะ อ่าฮะ
ประมาณนี้นะคะประมาณนี้
ได้เลยฮะ พร้อมหรือยังฮะ
ยังไม่เสร็จเลย
อ๋อต้องรอให้เขาได้ที่โอ่้จะได้คาราเมลแล้ว
นี ปิดไฟเลยไหมเนี่ย
อ่า
เราก็หยอดน้ำ
เนี่ย เออ โอ้โหมาช่วงอย่างนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้ถูกต้องใช่ไหม
แม่ นี
นี่เห็นไหมวิธีทำอ่ะใครคิดว่าตัวเองทำได้พิมพ์มาหน่อยดิ
่เราก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านข้างนะฮะพี่นิดคอยบอก
เก็บเลยค่ะพี่นิด ใช่
guideline วิธีเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ทำบ่อยๆ
ลืม ทุกคนพอเป็นแบบนี้นะคะเราก็หยอดใส่ลงไปเลย อุ้ยเยอะเกินไปป่ะวะ
ฟืบ
แล้วต่อไปใช่ไหมคะอันก็จะ
บ้า
ใช้เราจะใช้เค้กเกอร์ของยี่ห้อลิสนะคะของยี่ห้อลิสนี้ อันเนี้ยประมาณ100กรัมประมาณ100กรัมนะคะ ไอขออันนี้อีกนี่
นี่ใช้แครกเกอร์นะ
อันนี้นะคะ100กรัมใช่ไหมคะแล้วส่วนผสม ทุกคนมีอยู่แล้วเนาะทุกคนน่าจะพิมพ์ได้แล้ว
ใช่สำหรับใครที่พิมพ์ก็ลุ้นเอารอส่วนผสมใน inbox นะ
เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์1 2 ฟองเห็นไหมคะคน
อ๋อมีการใช้ไข่ไก่
ใช่ แล้วก็เกลือ สูตรทุกคนน่าจะพิมพ์มีคอ07นะ แล้วก็น้ำตาล
เครื่องผ่อนได้ไหมฮะเครื่องผ่อนได้ไหม
กินวานิลา แล้วก็นมนะ ง่ายมากพี่มาแค่นี้เอง
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เอาไว้ทำขนมอีกแล้ว
อ่ะอันจะปั่นอันนี้ก่อนนะ
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
อุ้ย มันไปไหนมางง อ่ะโอเค แล้วปั่นเค้กเกอร์ก่อน
ประกอบร่างโอ้โห กดเฉยๆ
แรงมาก นี่เห็นไหม เราก็เอาตัวนี้มาปั่นต่อนะคะ คนก่อนส่วนผสมแบบนี้มันอาจจะยังไม่เนียนมากใช่ไหมคะ นี่แล้วก็ไปปั่นต่อใช่ไหมเด็กๆนี่ ขออันนี้ใหม่หน่อย นี่ ทำได้ไหมเราก็ทำไปเลยโดยที่ไม่ได้ถามแฟนเพจเลยอะ
<laughs> รัวเลยให้แฟนเพจเห็นว่ามันทำง่ายนะฮะ โอ้เรามาปั่นต่ออย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยากให้มันเนียนไง
ว้าวโอ้โห
นี่
น่ารัก
คือถ้าเราอยากให้พุดดิ้งเราเนียนมากเท่าไหร่เราก็ปั่นให้มันละเอียดเลย แล้วพอแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็กรอกนี
เลยฮะโอ้โหเนียนมาก
่ เนียนจริงๆ แล้วก็ฟอยล์
อันนี้คือฟอยล์เป๋าปลาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะคุมช่วยกันเลย อ๋อ โอ้โหทุกคนถ้าเราทำขายวันละประมาณ100อันนะฮะเราจะขายส่งกันราคาเท่าไหร่ดี
พี่มาขายถ้วยละ10 บาท20 บาทก็มีคนกิน
โอ้โห ถูกไปป่ะ
20 บาท อ่ะ
ถูกไปป่ะ
แล้วเราก็เปิดแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เปิดเลย ขออันนี้ดึงออกมาหน่อยได้ไหม อันตรายมากระวัง
จริงอันตรายนะฮะ แล้วก็อบด้วยกันอบรองน้ำครับ อ๋อ
เนี่ยพี่นิดขั้นตอนเนี้ยสำคัญเราแบบนี้เอาไปลงเรียวได้เลยเนี่ย
เออ อันนี้ต้องเพิ่มน้ำไหมฮะน้ำจะแห้งหมดแล้ว
เพิ่มน้ำได้ค่ะ เอาน้ำมาหน่อยค่ะ
เอาน้ำ เพิ่มน้ำหน่อยจ้า
ประมาณนี้นะคะ อ่ะมา
นี่ คุณทำดีบอกว่าดูเพลินเลยค่ะวันสอนแล้วก็เข้าใจง่าย
อ่ะแล้วก็ปิดเลย แล้วเราก็จะใช้เวลาแค่30 นาที ใช้เวลาแค่30 นาทีแล้วไม่ต้องเช็คด้วยว่าสีมันสวยอะไรไหมครบเวลา30เอาออกมาเลยง่ายมากครบ30 นาทีแล้วก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม
ว้าดีแล้ว เป็นแบบนี้เลยครับ
เป็นแบบนี้เห็นไหมคะแล้วเวลาเราจะขาย ถ้าเราขายแบบนี้มันจะได้ราคาไม่แพงอ่ะพี่มาเพราะว่ากล่องมันไม่แพงใช่ไหม
เออดูแบบ
ใช่ค่ะถ้าเราจะได้ราคาแพงเราต้องทำกล่องแบบสวยๆแบบเนี้ย
เปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งไปหน่อย
ใช่ค่ะแล้วเราก็คว่ำเลย นี่เลย
เราก็หาผลไม้ในการแต่งโอ
นี่ น่ากิน้ไหม
ย ดูญี่ปุ่นทันทีเลยอ่ะ
นี่เห็นไหมแล้วก็ปิดแบบนี้เห็นไหม
โอ้โหญี่ปุ่นหน่อยเนาะ ผลไม้ สำหรับบ้านเรานะฮะก็อยู่ที่ว่าร้านเราสวย
น่ารักอ่ะพี่นิด
ร้านเรากิโกะอาโดเนะแค่ไหน
อันนี้ก็จะคลีนดีนะพี่มาร์กเลยเห็นไหม่
ใช
ไปแล้วนะบ๊ายบาย